สู้ๆค่ะ จ้า สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องทุกๆคนนะคะเด้อมื้อนี้พวกเฮาครอบครัวอีสานนอนนาสิพาพ่อแม่พี่น้องไปชมบรรยากาศอยู่สวนครัวค่ะ อาจารย์แม่บ้านสิพายางไปเบิ่งป่าดอกกระเจียวแม่บ้านค่ะว่าเป็นจังไดจ้าหลังจากที่พ่อบ้านเพิ่นไปตัดหญ้าให้แล้วค่ะไปค่ะ พ่อแม่พี่น้องเบิ่งท้องฟ้าค่ะงามงามค่ะ โอ้สวยงามแท้ แดดแต่เช้าเลยค่ะพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้ก็ได้ค่ะ ก็เป็นวันเสาร์เนาะค่ะเนาะ โอ้ยแดดไหม แดดคักพ่อแม่พี่น้อง มาได้เจ็ดโมงนี่ค่ะนี่พ่อแม่พี่น้อง มาได้เจ็ดโมงเช้าอยู่ค่ะนี่ป้าดแดด แม่บ้านมายางเบิ่งกันจ้าหลังจากพ่อบ้านเพิ่นมาตัดหญ้าให้แม่บ้านแล้วค่ะ ป่าดอกกระเจียวแม่บ้านค่ะ เมื่อวานแม่บ้านก็มาเก็บดอกไปแล้วจ้าเด้อถ้าเบิ่งมื้อนี้สิมีดอกบ่ สะออนแม่จานเห็นเพิ่นปลูกแล้วสะออนแต่ของอยากปลูกก็เลยสั่งมาปลูกค่ะ เห็นเพิ่นปลูกสะออนสะออนหลาย เบิ่งแม่บ้านต้นยางแม่บ้านกำลังปงเด้อค่ะ แม่บ้านเอาต้นยางมาปลูก แซมกันไปไหมคะ ป่าดอกกระเจียว นอนไห้นอนหน้าจังสิล่ะค่ะพ่อแม่พี่น้องตื่นขึ้นมาก็ได้ส้มสวนส้มไห้ ส้มหน้าก็มีแห้งเนาะค่ะเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ โอ้นี่เดก็เกิดน้ำอยู่ตน แม่บ้านเจ็บหมู่บ้านนี่ค่ะอันดีดอกกำลังตะเปาะค่ะ ดอกกระเจียวหวาน กสิมีปลูกสองรุ่นนะคะเด้อ นี่สามแถวข้างซ้ายมือนี่ ปลูกก้อนค่ะ ปลูกก้อนจากอาทิตย์สองอาทิตย์นี่แหละค่ะพอพ่อเดียน แล้วก็อัน สามแถวขวามือนี่ก็ปลูก ปลูกรุ่นกันสองอาทิตย์ค่ะพ่อแม่พี่น้อง เห็นเพิ่นเฮ็ดอยากเฮ็ดหลายพ่อแม่พี่น้อง เจ้าของได้เฮ็ดแล้วก็มีความสุขอีหลีล่ะค่ะพ่อแม่พี่น้อง ปลูกไว้ถ้ากินถ้าอยากถ้ากินเด้อค่ะเด้อพ่อแม่พี่น้องเฮ็ดลองเบิ่งเด้อค่ะ ผู้ใดมีพื้นที่ปลูกก็ได้ ออกดอกทุกมื้อทุกมื้อค่ะ แม่บ้านสะออน น่าสิมีหลายๆ <laughs> พุ่นน่ะจ้าปี ปีหน้าปีฮื้อพุ่นหลังกว่าสิได้ขยายพันธุ์พ่อแม่พี่น้อง นั่นนี่จ้าเพิ่นออกดอกมีแต่ขาใหญ่ๆดอกกระเจียว ตะขาใหญ่ๆอ้วนๆขนาดเก็บมือว่านที่ค่ะนี่โอ้ สัวมีหลายๆคือเพิ่นเนาะโอ้แม่บ้าน สะอ่อนเพิ่นอีหลีเด้ค่ะพ่อแม่พี่น้องผู้เพิ่นปลูกหลายๆนะคะ งามไหมค่ะดอก คนมักดอกไม้คือว่าเนาะพ่อแม่พี่น้องเห็นบ่ค่ะนี่ดอกกระเจียวป่าเด้ค่ะแม่บ้านเอามาปลูกไว้ ที่แรกๆก็กินดีดีค่ะถ้ามีแล้วฮอดก็บ่อยากพ่อแม่พี่น้อง ดอกกระเจียวป่าไหมค่ะเบิ่งดอกเพิ่น แผ่เร็วๆจ้ะ ดอกกระเจียวป่าก็ได้ เห็นบ่ค่ะงามบ่ ปลูกไว้พอได้เบิ่งได้แยงเนาะพ่อแม่พี่น้องพอได้ส้ม ดอกกระเจียวป่า ในบ้านดึงขึ้นเด้อเบิ่งกัน ดอกเพิ่นงามงามพ่อแม่พี่น้อง ดอกกระเจียวป่าไหมค่ะ สีสดใสงามดีเฮาเนาะค่ะเนาะพ่อแม่พี่น้องเบิ่งนี่ เจียวป่าดอกกระเจียวป่า เห็นบ่จ้าเฮาเก็บทุกมื้อกันเกิดน้ำทุกมื้อได้อยู่ เบิ่งนี่ตะเปาะอยู่ พ่อกินแซ่บๆนี่ล่ะค่ะพ่อแม่พี่น้อง ป่าดอกกระเจียวเบิ่งกันนะป่าผักขาพ่อบ้านตัดแล้วไป โอ้เปลี่ยนไม่ลายคือกันตอนนี้ บ่ตัดก็บ่ได้พ่อแม่พี่น้องมันหญ้าแห้ง ต้องตัดออกจังสี่ก้อนแม่บ้านยังค่อยสิได้มาเอา ตรงเงาเพิ่นเนาะพ่อแม่พี่น้อง สิล่ะค่ะ ชาวไร่ชาวสวน อันนี้อยู่เทิงโน่นเด้อค่ะเด้อนี่ อันนี้อยู่เทิงโน่นค่ะนี่พูนอยู่ไหหน้าก็มีค่ะ ความฝันที่เป็นจริงของแม่บ้านจ้า เห็นเพิ่นปลูกจากปลูกหลาย บัดนี้ตะของเอามาปลูกกันสมใจอีหลีค่ะ สมใจอยากปลูกอีหลีคุณจ่าอยู่ไหหน้าเห็นบ่พ่อแม่พี่น้อง ลองผิดลองถือว่าค่ะ ว่าสิเป็นจังใดปลูกไหหน้าปลูกโน่นว่าซั่น พอดีว่าพื้นที่โน่นเบิดราคาก็เลย พอบ้านเพิ่นจงคล้องไว้ทาน รถไถแตกเขาได้เด้อค่ะเด้อนี่เด้อ รถไถหน้าเดินตามเขาได้พ่อได้ไถอั่น ห้อยพอบ้านเพิ่นไถให้แม่บ้านจ้านี่ ไถกบหญ้าไหมจ้า เพิ่นจงไว้ หนึ่งสองสามไหมค่ะที่แรกกันเพิ่นบ่ได้บอกแม่บ้านว่าจงไว้ค่ะนี่แม่บ้านก็เลยเอามาปลูกก่อนนี่ สามแถวนี่ สามแถวนี่แม่บ้านจะเอามาปลูกก่อนค่ะ พอบ้านบ่ได้บอกว่าถ้าจงไว้ทานไถไหมค่ะแม่บ้านก็เลยได้ปลูกก่อน วันนี้สามแถวผุนสั่งมารุ่นค่ะ สั่งมาปลูกรุ่นก็เลย ได้จงไว้ เว้นไว้ทาน รถไถเดินตาม ไถหญ้าพะนะคะ สะอ่อนเนาะค่ะเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะมันงามไหมค่ะดอกกระเจียวไหม แม่บ้านเห็นแม่บ้านสะอ่อนสะอ่อน ไปจ้าไปเบิ่งปลาผักขาบ่นี่พ่อแม่พี่น้อง นี่จ้าป้าผักขาก็ได้ ปีหน้าผุนละค่ะก็สิงามนี่ แม่บ้านเขาก็ปลูกปีนี้ไหมจ้านี่ไหม เดินชมสวนค่ะวันนี้ เห็นบ่จ้าต้นยุ่งแม่บ้านกำลังใหญ่ สองปีค่ะ ปลูกไว้พอเป็นโฮมเนาะค่ะเนาะพ่อแม่พี่น้อง ซ้ำเงินออมพุ่นละนี่ไป ยามพ่อแม่บ่ย่างก็ให้ลูกเต่าพ่อได้เป็นทุนเนาะค่ะเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ พุ่นละ ลูกเต่าใหญ่พุ่นละเขาก็สิได้ใส่เขาบ่ได้ใส่ดอกพ่อแม่พี่น้องเขาตายก่อน <laughs> เขาตายหิจาก เห็นบ่จ้ะอัน แม่บ้านสิเอาอันดอกกระเจียวมาแซมไว้อั่น ไว้ตรงกลางต้นผักขา <laughs> นี่ ดอกมันกำลังพอเหาะขึ้น แต่ก่อนแม่บ้านปลูกทางนี้เด้ค่ะดอกกระเจียว บัดนี้หญ้าแห้งไหมจ้ะก็เลยเอาผักขามาใส่ ก็เลยย้ายดอกกระเจียวไปไว้ทางโซนพุ่นค่ะ ปีหน้าพุ่นละเนาะค่ะเนาะค่อยสิงามอันผักขาแม่บ้านก็ได้ ปีนี้ก็บ่ทันได้นี่ดอก จะสิตายแหล่บ่ตายแหล่เนาะพ่อแม่พี่น้อง ก็สิอั่นบ่ตายติเนาะพ่อแม่พี่น้องฮอดปานนี้แล้ว แม่นบ่ค่ะพ่อแม่พี่น้องว่า บ่ตายดอกเนาะค่ะเนาะเพราะว่าเพิ่นได้ติดใหญ่แน่แล้วแหม ป๊าดแดดแม่บ้านสะออนแดดจังได๋ยังมาแห้งคักแท้ เสียงนกฮ้องพ่อแม่พี่น้อง บรรยากาศอยู่ทุ่งนาค่ะครอบครัวอีสานนอนนาค่ะ ปลูกไว้เพื่อลูกเพื่อหลานเฮาพุ่นละเนาะค่ะเนาะพ่อแม่พี่น้อง สิละค่ะแม่บ้านกับพามายางส้มสวนค่ะ หลังจากที่หญ้าโหกหกค่ะแม่บ้านให้พ่อบ้านมาตัดให้มือบ้านว่านนี่จ้าแม่บ้านก็เลยมาเบิ่งกันนะว่าซั่น กับแปลนดีเนาะจ้าเนาะบัดนี้ จังสี่ในแม่พ่อได้ยางเลาะในแม่ นี่ก็ต้นม่อนไข่เด้อค่ะเด้อแซ่บๆเด้อค่ะนี่ หน่วยเพิ่นหน่วยยาวๆดอกจ้านี่ สิมีสองแบบเนาะจ้าเนาะแบบยาวกับแบบกลมๆไหมค่ะ แบบกลมๆแม่บ้านว่าบ่แซ่บแม่บ้านเคยกินใส่กันแล้ว ต้นม่อนไข่ลังบ้านก็เอิ้นต้นอิหยังก็ ลูกท้อ ลูกท้อติ แม่บ้านตอนเอาค่ะ ตอนมาปลูก ตอนมาตะไห้พุ่นละค่ะพ่อแม่พี่น้อง ตอนหลายๆต้นใครอยู่ยั่งอยู่ต้นเดียวพ่อแม่พี่น้อง <laughs> แม่บ้านว่าสิบ่ยั่งจากต้นโอ้ใครเนี่ยเดี๋ยวแย่งต้นหนึ่ง โอ้เวลาเพิ่นเป็นหมากแล้วพ่อแม่พี่น้องเป็นตลอดปีตลอดศาสตร์ไหมค่ะหมาก หมากกันม่อนไข่นี่แม่ แม่บ้านละสะออน เวลาเพิ่นได้เป็นหมากแล้วโอ้เป็นตลอดปีวันนี้แม่เลี้ยงเออเฮออยู่ พุ่นราคาสองสามปีข้างหน้าเดี๋ยวแม่บ้านสิพามาเบิ่ง เวลาเพิ่นเป็นหน่วยแล้วโอ้ยสะออนอีหลีเด้อค่ะเลี้ยงเออเฮอเนาะ เต็มต้นไหมค่ะ แซ่บ คนถามซื้อบึมๆอยู่จ้ามันยังบ่มีอั่นให้เพิ่น น้ำก็เต็มสาพอล่อพ่อแม่พี่น้อง น้ำก็ใสติงลิงเห็นท้องฟ้าเลยค่ะอยู่ในน้ำเห็นบ่ น้ำใสไหลเห็นหอดท้องฟ้า หมักหุ่งแม่บ้านต้นนี้พ่อแม่พี่น้อง จะเป็นดอคักเนาะเอาไปตำกระหลายหน่วยเลยดิค่ะนี่พ่อแม่พี่น้อง <laughs> หน่วยงามคัก ตำแซ่บแซ่บค่ะนี่ หน่วยปิตาอันตำบ่แซ่บเจียงค่อยลอยอยู่ เพื่อต้นนี้แห้งคักบาดนี้ ใครอยู่จ้าเป็นเป็นหน่วยสามต้นอยู่ คือว่าแหละเนาะค่ะเนาะอัน ปลูกเพื่อไว้หลายๆต้นเพื่อบ่เป็นหน่วย พอบ้านปลูกไว้เศร้าต้นพอดีค่ะ เป็นหน่วยแล้วสามต้นพ่อแม่พี่น้อง พากันบิดไปตำดูแล้วค่ะนี่ แต่ว่าก็กำลังเริ่มเป็นหน่วยแล้วค่ะเนาะแห่งบ้านได้ดก นี่แม่บ้านก็ได้ผ้ายางส้มสวนเด้อค่ะเด้อ อันนี้ต้นบักเมา ต้นบักเมา ต้นเมา ซื้อเบี้ยละสิบบาทมาปลูกพ่อแม่พี่น้อง <laughs> ยามใดสิได้กินหมากบุ ปลูกไว้สองต้นไข่อยู่ย่างเบิดอยู่จ้ะ บ่ได้กินก็สร้างเนาะค่ะเนาะลูกเต้าเฮาพุ่นละได้กิน ปลูกไว้ถ้าลูกหลานพุ่นละได้กิน กล้วยเคี่ยนี่พอดีแม่บ้านสิได้ใส่ ห่อข้าวสากพอดีค่ะนี่ ห่อข้าวสากกับสิบห้าคำสิฮอดนี่แหละค่ะค่ะเนาะบ่มไว้ บรรยากาศอยู่ทุ่งนาโอ้แดดครับพ่อแม่พี่น้อง นี่ก็ต้นละมุด ต้นละมุดนี่ก็สะอ่อนด้วยกันนี่ค่ะพ่อแม่พี่น้อง จ้ามื้อนี้ก็แปลว่าแม่บ้านพาพ่อแม่พี่น้องย่างส้มบรรยากาศอยู่ทุ่งนาเนาะค่ะเนาะย่างส้มสวนค่ะส้มสวนดอกกระเจียวจ้า แม่บ้านก็ขอให้พ่อแม่พี่น้องทุกคนร่างกายสุขภาพแข็งแรงลำลำรวยๆกันทุกผู้ทุกคนเด้อค่ะเด้อจะให้เจ็บจะให้ไข้จะให้จนเด้อค่ะเด้อคลิปนี้แม่บ้านก็สิขอลาพ่อแม่พี่น้องไว้ส่ำนี้ก็นะคะเนาะคลิปหน้าจะมาพอกันไว้นะคะพวกเฮาครอบครัวอีสานนอนนาก็ขอให้พ่อแม่พี่น้องทุกคนร่างกายสุขภาพแข็งแรง ลำลำรวยๆกันทุกคู่ทุกคนเด้อค่ะเด้อ วันนี้แม่บ้านก็ได้กล่าวคำว่าสวัสดีค่ะบ๊ายบาย